พบกับ The Sugar Channel นะคะวันนี้นะคะตาลก็จะพาทุกคนมาเรียงลำดับสกูชี่ 20 30 40 50 แล้วก็ ราคาต่างๆนะคะ เราไปดูราคาอันละ20กันก่อนค่ะ อันละ20นะคะ ก็จะมีอันนี้ค่ะคือ โดนัท Hello Kitty นะคะ ที่ลดมาเหลือ 20 เพราะว่า พวงกุญแจมันหลุดนะคะ นี่คือสกูชี่ homemade ค่ะ ที่เป็น มาอย่างนี้ แล้วก็ดุยๆอย่างนี้นะคะ ที่มันมีตำหนิสีนะคะ slow ด้วยนะคะ 20 บาทต้องซื้อนะแท็ก เราดูราคา 30 บาทกันเลยค่ะ 30 บาทก็จะมีเห็ดค่ะ หมีค่ะ ปังงาค่ะ ครัวซองค่ะ เห็ดสีเหลืองค่ะ บันแก้มแดงค่ะ อุเล ปังคาปิโดนกัดค่ะ ปังคาปิโดนกัดสีน้ำตาลค่ะ อุเรฮามะแก้มแดงค่ะ บันแก้มแดงค่ะ เอกบันค่ะ ต่อไปเราไปดูราคา 40 บาทกันบ้างนะคะ ซาลาเปาค่ะ Soft loaf bread ค่ะ สตรอเบอรี่ชุบ white choc ค่ะ ปาทายากิค่ะ ผิวลอกนิดนึงนะคะ แล้วก็ ปัง Hello Kitty ค่ะ 40 บาทค่ะ ไม่มีตำหนิ เรามาดูราคา 50 บาทกันเลยนะคะ ราคา 50 บาทก็จะมีปังบันค่ะ ปังเนยสดค่ะ สโลทุกชิ้นนะคะ แล้วก็ ของแถมที่เราจะให้ไปนะคะ กับคนที่ซื้อ 100 บาทขึ้นไป ก็จะมีนี่เลย 100 บาทขึ้นไปนะคะผู้เอ้ย ไม่เอาดีกว่า อันนี้คือของรางวัลนะคะ ที่น้ำตาลจะแจกนะคะ ก็คือว่าสโล มากเลยแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ มีพวงกุญแจค่ะนี่ น่ารักนะ สโลจริงๆอ่ะ มันไม่ค่อยซูมนะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะน้ำตาลก็มาเรียงนะคะทุกคนเข้าใจกันนะคะ ก็ วันนี้นะคะน้ำตาลก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้ำตาลด้วยนะคะ และอย่าลืมชวนเพื่อนๆมาดูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะเขาจะสั่งต้องมีแท็กอย่างนี้นะคะ สติกเกอร์อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมมันจะมีคำว่าตัว H อยู่ข้างในซูมหน่อย มันไม่ยอมซูมนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แท็ก นะคะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีค่ะ